ล่าสุดทหารกัมพูชาฮึกเหิมสุดๆ หลังจากผบ.หมู่กองร้อยลาดตระเวนที่ 3 ปลุกกระแสแสดงความรักชาติ แจกเงินให้พลทหารคนละ 1,000 เรียว หรือคนละ 8 บาทที่บริเวณช่องบก ว่ากันว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่เขมรเร่งกันทำผลงานแสดงความรักอย่างสุดกำลัง มีสื่อออกมาวิเคราะห์นะคะ เพราะว่าการแจกเงินแบบนี้ไม่ได้มีแค่ครั้งแรก แต่เรียกว่ามีหลายครั้ง โดยเฉพาะช่วงนี้ วิเคราะห์ออกมาว่ากัมพูชากำลังทุ่มงบไม่อั้น แจกเงินสดคนละ 1,000 เรียวเพื่อปลุกกระแสรักชาติ ซึ่งเทียบเท่ากับประมาณ 8 บาทไทย หรือประมาณ 0.23 ดอลลาร์สหรัฐ จริงๆเนี่ยทางรัฐบาลกัมพูชาไม่ได้มีโครงการแจกเงิน 1,000 เรียว เพื่อส่งเสริมความรักชาติเป็นการทั่วไป และมีรายงานยังได้สำรวจแนวทางที่หลากหลายของกัมพูชา ในการส่งเสริมความสามัคคีในชาติ ซึ่งรวมถึงการส่งเสริมการใช้เงินเรียว ในฐานะสัญลักษณ์ของอธิปไตย การแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อเสริมสร้างความจงรักภักดี และการระดมพลสาธารณะ เพื่อตอบสนองต่อความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ แม้ว่าโครงการพัฒนาเศรษฐกิจบางอย่างจะถูกนำเสนอในฐานะสัญลักษณ์ของความภาคภูมิใจของชาติ แต่ก็เผชิญกับความท้าทายด้านเงินทุน ที่สะท้อนให้เห็นถึงข้อจำกัดด้านงบประมาณ และความพึ่งพาอาศัยภายนอก และยังบอกอีกว่า การแจกเงินสดคนละ 1,000 เรียวเพื่อปลุกกระแสรักชาตินั้นจำเป็นต้องได้รับการพิจารณาอย่างรอบคอบ เนื่องจากการกล่าวอ้างนี้มีนัยสำคัญต่อความเข้าใจนโยบายเศรษฐกิจและสังคมของประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพิจารณาว่าเงิน 1,000 เรียวมีมูลค่าเพียงประมาณ 8 บาทไทย หรือประมาณ 0.23 ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเป็นจำนวนที่น้อยมากสำหรับโครงการกระตุ้นความรักชาติในระดับชาติ มีเพียงแต่ก่อนหน้านี้มีการรายงานถึงกรณีที่อินฟลูเอนเซอร์ชาวกัมพูชา ได้แจกเงิน 2,000 เรียว หรือประมาณ 16 บาทไทย ให้กับทหารกัมพูชาในพื้นที่พิพาทชายแดน นี่เป็นกิจกรรมส่วนบุคคลไม่ใช่นโยบายของรัฐบาล และจำนวนเงินที่แจกก็มีน้อยมาก ซึ่งไม่น่าจะเป็นแรงจูงใจที่สำคัญในระดับประเทศ และเรื่องที่ 2 รัฐบาลกัมพูชาได้ประกาศการหมุนเวียนธนบัตรที่ระลึกชนิดใหม่มูลค่า 200,000 เรียว ซึ่งมีมูลค่าประมาณ 50 ดอลลาร์สหรัฐ เพื่อเฉลิมฉลองครบรอบ 20 ปี การครองราชย์ของสมเด็จพระนโรดมศรีมุนี การริเริ่มนี้เป็นการทดแทนธนบัตรเก่าที่ชำรุด ไม่ใช่การแจกเงินสด และเจ้าหน้าที่ได้ยืนยันอย่างชัดเจนว่าจะไม่ส่งผลกระทบต่อปริมาณหรือมูลค่าของสกุลเงินที่หมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจ ธนบัตรมูลค่าสูงนี้แตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับ 1,000 เรียว จะเอามาแจกเงิน ซึ่งตอนนี้มีรายงานว่าธนาคารชาติกัมพูชาหรือ NBC และผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย เช่น สมาคม ไมโครไฟแนนซ์กัมพูชา หรือ CMA กำลังส่งเสริมการใช้เงินเรียวอย่างแข็งขัน โดยมองว่าไม่ใช่แค่เรื่องการเงินเท่านั้น แต่เป็นองค์ประกอบสำคัญของความภาคภูมิใจในชาติ และความมั่นคงทางเศรษฐกิจในระยะยาว การหมุนเวียนเงินเรียวที่เพิ่มขึ้นถือว่าเป็นสิ่งสำคัญในการเสริมสร้างนโยบายการเงิน ลดการพึ่งพาสกุลเงินต่างประเทศ ลดความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องกับความผันผวนของอัตราแลกเปลี่ยน รักษาเสถียรภาพราคา จัดการเงินเฟ้อได้อย่างมีประสิทธิภาพ และกระตุ้นกิจกรรมทางเศรษฐกิจภายในประเทศ โดยการรักษาสินทรัพย์ทางการเงินไว้ในประเทศ ผ่านความร่วมมือการให้ความรู้และนวัตกรรมทางการเงินอย่างต่อเนื่อง NBC และ CMA สนับสนุนนโยบายที่เพิ่มความเชื่อมั่นในเงินเรียล และส่งเสริมการบูรณาการเข้ากับการทำธุรกรรมในชีวิตประจำวันในภาคไมโครไฟแนนซ์และเศรษฐกิจในวงกว้าง นวัตกรรมสำคัญคือระบบการชำระเงินบากงที่ใช้บล็อกเชนของ NBC ซึ่งออกแบบมาเพื่อเปลี่ยนผู้คนจากการจัดการเงินสดแบบดั้งเดิม ไปสู่การทำธุรกรรมเงินเรียลแบบไร้เงินสด ระบบนี้มีการเติบโตที่โดดเด่น โดยการทำธุรกรรมเงินเรียลผ่านบากงเกือบ 300 ล้านครั้งในปี 2567 ซึ่งเพิ่มขึ้น 334%จากปี 2566 และมีส่วนร่วม 49%ของการทำธุรกรรมบากงทั้งหมด ประวัติศาสตร์ที่ปั่นป่วนของเงินเรียล รวมทั้งการยกเลิกภายใต้ระบอบเขมรแดง และการนำกลับมาใช้ใหม่ ควบคู่กับการใช้เงินดอลลาร์ ได้สร้างความไม่ไว้วางใจในเสถียรภาพของสกุลเงินแห่งชาติอย่างลึกซึ้ง ซึ่งอธิบายถึงภาวะ dollarization ที่แพร่หลายในปัจจุบัน ความพยายามอย่างแข็งขันของธนาคารชาติกัมพูชาและ CMA ในการส่งเสริมการใช้เงินเรียล จึงไม่ใช่แค่เรื่องนโยบายการเงินทั่วไป แต่เป็นการรณรงค์อย่างตั้งใจ และระยะยาวเพื่อสร้างและเสริมสร้างความเชื่อมั่นของประชาชน ในสกุลเงินภายในประเทศ เงินเรียลถูกกำหนดให้เป็นสัญลักษณ์ของความภาคภูมิใจในชาติและความมั่นคงทางเศรษฐกิจ โครงการเช่นระบบการชำระเงินบากง เป็นความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีที่สำคัญ ซึ่งมุ่งให้การทำธุรกรรมด้วยเงินเรียลสะดวกและน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้น ซึ่งเป็นการแก้ไขอุปสรรคในทางปฏิบัติ ในการนำไปใช้ในวงกว้าง และท้าทายอำนาจของเงินดอลลาร์โดยตรง นี่บ่งชี้ว่าการส่งเสริมเงินเรียลเป็นความพยายามที่หลากหลาย ซึ่งนอกเหนือไปจากกลไกทางเศรษฐกิจ เป็นการต่อสู้ขั้นพื้นฐานเพื่ออธิปไตยทางการเงิน และเป็นองค์ประกอบสำคัญของอัตลักษณ์และความมั่นคงของชาติ โดยมีมุ่งหมายเพื่อเอาชนะมรดกทางประวัติศาสตร์ของความไม่ไว้วางใจ และอิทธิพลทางเศรษฐกิจจากภายนอก รัฐบาลส่งเสริมเงินเรียลอย่างแข็งขันเป็นสัญลักษณ์อันทรงพลังของอัตลักษณ์ชาติ อธิปไตยและมรดกทางวัฒนธรรม ดังที่เห็นได้จากการออกแบบธนบัตร และการออกธนบัตรที่ระลึก เช่น ธนบัตร 200,000 เรียล ซึ่งนี่แสดงถึงเศรษฐกิจเชิงสัญลักษณ์ที่ธนบัตรทำหน้าที่สร้างชาติและการสร้าง branding อย่างไรก็ตามเศรษฐกิจที่แท้จริงในกัมพูชา โดยเฉพาะในศูนย์กลางเมือง และสำหรับการทำธุรกรรมสำคัญๆยังคงพึ่งพาเงินดอลลาร์สหรัฐอย่างมาก นี่เป็นการเลือกในทางปฏิบัติที่ขับเคลื่อนด้วยความไม่ไว้วางใจในเสถียรภาพของเงินเรียลในอดีต และความสะดวกของสกุลเงินที่ได้รับการยอมรับทั่วโลก
มีความไม่สอดคล้องกันที่เห็นได้ชัด ระหว่างบทบาทเชิงสัญลักษณ์ที่ทะเยอทะยานของเงินเรียล กับการครอบงำในทางปฏิบัติในเศรษฐกิจโดยรวม ความท้าทายสำหรับรัฐบาลกัมพูชาคือการเชื่อมช่องว่างนี้ โครงการริเริ่มเช่น ระบบการชำระเงินบากง ซึ่งทำให้การทำธุรกรรมด้วยเงินเรียล มีประสิทธิภาพและปลอดภัยยิ่งขึ้น เป็นขั้นตอนสำคัญในการเปลี่ยนเงินเรียลจากสัญลักษณ์ประจำชาติ ไปสู่สื่อกลางในการแลกเปลี่ยนที่ได้รับความไว้วางใจ และเป็นที่ต้องการสำหรับการทำกิจกรรมทางเศรษฐกิจทั้งหมด ความสำเร็จของความพยายามเหล่านี้ จะกำหนดขอบเขตที่เศรษฐกิจเชิงสัญลักษณ์ และเศรษฐกิจที่แท้จริงสามารถสอดคล้องกันได้ ซึ่งจะเสริมสร้างความเป็นอิสระทางการเงินที่แท้จริงของกัมพูชา และปัจจุบันนี้เพื่อนๆทราบไหมคะว่า รัฐบาลกัมพูชาพยายามจัด และส่งเสริมกิจกรรมสาธารณะ และการเดินขบวนขนาดใหญ่ เพื่อส่งเสริมความสามัคคีในชาติ และความรักชาติ ตัวอย่างเช่น ชาวกัมพูชาหลายพันคนเข้าร่วมกิจกรรม เช่น มาร้องเพลงชาติพร้อมกัน เพื่อสนับสนุนวีรบุรุษแนวหน้า ที่สนามกีฬาโอลิมปิกแห่งชาติ การรวมตัวเหล่านี้ ซึ่งมักนำโดยเจ้าหน้าที่ระดับสูง เช่น รองนายกรัฐมนตรีฮุนมานี และสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่ง มีจุดมุ่งหมายเพื่อแสดงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันกับกองกำลังที่ปกป้องบูรณภาพแห่งดินแดน และเน้นย้ำถึงความมุ่งมั่นร่วมกันของชาติในอธิปไตย มีการระดมพลสาธารณะเหล่านี้ มักเป็นการตอบสนองโดยตรงต่อภัยคุกคามภายนอก หรือเหตุการณ์ที่รับรู้ได้ เช่น การกล่าวหาว่ากองกำลังไทยยิงเข้าใส่ดินแดนกัมพูชา และข้อเรียกร้องเกี่ยวกับดินแดนในอดีตที่กว้างขวางขึ้น รัฐบาลเน้นย้ำถึงการสนับสนุนอย่างกว้างขวางจากประชาชนสำหรับแนวทางในการแก้ไขข้อขัดแย้งชายแดน ด้วยวิธีการที่สงบและถูกกฎหมาย ขณะเดียวกันก็ยืนยันความพร้อมที่จะตอบโต้ด้วยกำลัง หากมีการละเมิดอธิปไตยของกัมพูชาโดยเจตนา อดีตนายกรัฐมนตรีฮุนเซน ได้เชิญชวนประชาชนให้บริจาคเงินเข้ากองทุนปกป้องชายแดน ซึ่งเชื่อมโยงการบริจาคทางการเงินเข้ากับภารกิจป้องกันประเทศ และความรับผิดชอบในฐานะผู้รักประเทศโดยตรง ในขณะเดียวกัน การรวมตัวของประชาชนจำนวนมาก เพื่อตอบสนองต่อข้อพิพาทชายแดน และการเรียกร้องให้บริจาคเงินทำหน้าที่ฉายภาพความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของชาติ และความมุ่งมั่นที่ไม่เปลี่ยนแปลงไปยังผู้มีบทบาทภายนอก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในบริบทของข้อพิพาทดินแดน การประยุกต์ใช้ถ้อยคำและโครงการริเริ่มที่เน้นความรักประเทศในสองมิติเช่นนี้ บ่งชี้ว่า ความรักประเทศไม่ได้เป็นเพียงความรู้สึกที่เกิดขึ้นเอง แต่เป็นเครื่องมือในการปกครองที่ได้รับการปลูกฝังและนำไปใช้อย่างมียุทธวิธี โดยมีบทบาททั้งในการเสริมสร้างการควบคุมทางการเมืองภายใน โดยการเรียกร้องความจงรักภักดี และเสริมสร้างจุดยืนของชาติและความแข็งแกร่งที่รับรู้ได้ในความสัมพันธ์ภายนอก แม้แต่พวกโครงการโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่หลายโครงการ ก็มักถูกนำเสนอในฐานะสัญลักษณ์ของความภาคภูมิใจและความก้าวหน้าของชาติ ตัวอย่างเช่น โครงการคลองฟูนันเทโช เป็นโครงการสำคัญที่มีเป้าหมายเพื่อให้กัมพูชามีเส้นทางขนส่งทางน้ำของตนเอง ซึ่งจะช่วยลดการพึ่งพาเวียดนาม โครงการนี้ถูกวางกรอบให้เป็นความปรารถนาอย่างสำคัญของชาติ แม้จะมีความสำคัญเชิงสัญลักษณ์ แต่โครงการคลองฟูนันเทโชกำลังเผชิญกับความท้าทายสำคัญ โดยมีรายงานล่าสุดแสดงถึงความไม่แน่นอนของเงินทุนอย่างมาก รวมถึงความเป็นไปได้ที่การสนับสนุนทางการเงินจากจีนจะลดลง สิ่งนี้เน้นย้ำถึงความเปราะบางของโครงการที่เกี่ยวกับความภาคภูมิใจในชาติ ที่ต้องพึ่งพาเงินทุนภายนอกอย่างมาก และผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นหากโครงการดังกล่าวล้มเหลว ต่อความรู้สึกของชาติ รัฐบาลยังส่งเสริมให้แรงงานกัมพูชาในต่างประเทศเดินทางกลับประเทศอย่างแข็งขัน โดยเสนอแรงจูงใจที่น่าสนใจ เช่น รายได้ที่ดีขึ้น รวมถึงค่าจ้างมากกว่า 8,000 บาท พร้อมโอเวอร์ไทม์ และสวัสดิการที่ดีขึ้น ถึงแม้ว่านี้จะเป็นนโยบายเศรษฐกิจและแรงงานเป็นหลัก แต่ก็ทำหน้าที่ส่งเสริมความรู้สึกเป็นเจ้าของชาติ และการมีส่วนร่วมในการพัฒนาประเทศ ซึ่งเชื่อมโยงโอกาสทางเศรษฐกิจเข้ากับหน้าที่ความรักประเทศโดยปริยาย การพึ่งพาทางเศรษฐกิจที่ลึกซึ้งของกัมพูชาต่อจีน รวมทั้งการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศ และความช่วยเหลือเพื่อการพัฒนาอย่างเป็นทางการ ได้ให้การสนับสนุนทางการเงินที่สำคัญ ซึ่งทำให้พรรคคอมมิวนิสต์ที่ปกครองอยู่ สามารถหลีกเลี่ยงแรงกดดันในทางประชาธิปไตยระหว่างประเทศ และรักษาความสงบเรียบร้อย เพื่อเสริมสร้างความชอบธรรมทางการเมืองของตนเอง การสนับสนุนทางการเงินจากภายนอกโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากจีนเหล่านี้ อำนวยความสะดวกให้การดำเนินโครงการโครงสร้างพื้นฐานระดับชาติที่ทะเยอทะยานเป็นไปได้ เช่น โครงการคลองฟูนันเทโช ซึ่งถูกนำเสนอต่อประชาชนในฐานะสัญลักษณ์ของความภาคภูมิใจและความก้าวหน้า อย่างไรก็ตามรายงานที่ระบุว่าโครงการคลองฟูนันเทโชประสบปัญหาเนื่องจากการขาดแคลนเงินทุนจากจีน ก็ได้เผยแผ่ความเปราะบางอย่างสำคัญ แม้ว่าการสนับสนุนทางการเงินจากภายนอกจะช่วยส่งเสริมโครงการชาตินิยมให้เป็นไปได้ก็ตาม แต่มันก็สร้างความพึ่งพาในเวลาเดียวกัน ความพึ่งพานี้หมายถึง การบรรลุความปรารถนาชาตินิยม เช่น การลดการพึ่งพาเวียดนามสำหรับเส้นทางน้ำ อาจขึ้นอยู่กับความเต็มใจของพันธมิตรภายนอกที่จะให้เงินทุนอย่างต่อเนื่อง สิ่งนี้สร้างดุลยภาพที่ละเอียดอ่อนที่การแสวงหาความภาคภูมิใจในชาติ ผ่านโครงการขนาดใหญ่ อาจส่งผลกระทบต่ออธิปไตยและความพึ่งพาตนเอง ที่ชาตินิยมมุ่งหวังจะเสริมสร้างโดยไม่ตั้งใจ สิ่งนี้เน้นย้ำถึงความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนระหว่าง กลยุทธ์ทางเศรษฐกิจของชาติ กับวาระชาตินิยม